มันมีช่วงหนึ่งที่ท่านรองนายกท่านพีระพันธุ์เนี่ยเดินทางมาที่บ้านพอดี ผมก็มีเครื่องอินเวอร์เตอร์เป็นวงจรต้นแบบที่ผมได้พัฒนาไว้แหละอยู่ที่บ้าน ผมก็เลยจัด นิทรรศการรูปแบบสิ่งประดิษฐ์ของผมเนี่ยเอาไว้โชว์ท่านว่าผมมีอะไรบ้างที่ทำณตอนนี้ ท่านมองเห็น วงจรตัวนี้ท่านก็เลยถามว่าคุณน้อยพัฒนาต่อยอดตัวนี้ได้ไหมผมเนี่ยอยากให้มันเอาไปแปลงเป็นรูปแบบการใช้ไฟฟ้าในบ้าน ไม่ใช่แค่ว่าเราสูบปั๊มน้ำบาดาลแล้วเอาไปใช้กับ การเกษตรแค่นั้น นี่แหละคือคำที่ท่านเคยพูดกับผมว่าครูน้อย ช่วยผมพัฒนาบ้านเมืองหน่อย ประโยคนี้เป็นประโยคที่ ผมลืมนะครับ ลืมสิ่งที่ผมเรียนมา5 ปี สิ่งที่เคยเป็นครูมาเลย ผมกล้าก้าวข้ามออกจากโรงเรียนเพื่อมาช่วยท่าน 6 เดือนที่ผ่านมานำอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เข้า ทดสอบ ที่ศูนย์ที่เป็นมาตรฐานที่สุดในเอเชียก็แล้วกันที่ชื่อว่า PTEC เนี่ยอยู่ที่กรุงเทพกว่าที่จะผ่านมาตรฐานได้มันมีอยู่ 3 ข้อ ข้อแรกก็คือ Grid Code อันดับที่ 2 ก็จะเป็นพวก safety safety ก็เหมือนกับว่าเราโยนลงตึก 3 ชั้น มันจะเป็นอะไรไหม มีฝุ่นเข้ามันเป็นอะไรไม่มีน้ำเข้าเป็นอะไรไหมคุณต้องสอบผ่านให้ได้ ไอ้ตัวสุดท้ายคือ EMC EMC ก็คือไม่ก่อกวนในคลื่นสัญญาณ ก็แล้วกันถ้าจะมันเป็นมาตรฐานจริงๆ เราต้องควรเป็น on grid on grid ก็คือ ระบบเขาเรียกว่า IP 65 ป้องกันฝุ่น ป้องกันน้ำ ถ้ามันป้องกันฝุ่นป้องกันน้ำได้ มันจะเกิดความทนทาน สิ่งที่ตามมาก็คืออายุ ก็จะยาวนาน ความทนทาน ก็จะมีขึ้น ณ ตอนนี้เราทดสอบมาตรฐานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขึ้น list กับการไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว อยู่ในขั้นตอน ผลิตแล้วครับ ณ ตอนนี้นะครับ ท่าน ให้รูปแบบว่า อยากให้ผลิตออกมา 100,000 ชุด อยากรู้ว่าพี่น้องประชาชนนี่จะสนใจมากน้อยเพียงไรนะครับ ในเรื่องของราคาต้นทุนผมบอก ได้เลยครับว่า ถูกกว่า ต่างประเทศก็แล้วกัน อินเวอร์เตอร์ตัวนี้เป็น 5.5 กิโลวัตต์ ถ้าพูดง่ายๆก็คือตัวเลข 5,000 กลมๆนะครับ ถ้าบ้านท่านกินไฟอยู่ที่ 10,000 นะ แต่อินเวอร์เตอร์เราผลิตได้แค่ 5,000 อีก 5,000 ก็ต้องไปดึงจากการไฟฟ้า ผลงานชิ้นนี้เป็นฝีมือของคนไทยนะครับ เป็นของ ทีมงานผมด้วย แล้วก็ตัวผมด้วยที่ช่วยกันทำ แล้ว ทำการเอา นวัตกรรมตัวนี้ไปสอบเพื่อให้ผ่านมาตรฐาน เพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นและมั่นใจครับกับสิ่งที่ผมทำออกมา ผมคือเมล็ดพันธุ์ของท่านพีระพันธุ์ที่ท่านเคยสอนผมตลอดว่าทำเพื่อประเทศชาตินะ สิ่งที่พี่น้องได้อินเวอร์เตอร์ไป สิ่งที่ท่านทุ่มเท กับการพัฒนาอยู่ทุกอย่างล้วนมาจากความจริงใจครับ